กระทรวงดีอีเผยพบ สิบแปด ล้านบัญชี โมบายแบงกิ้งเข้าข่ายต้องตรวจสอบเชิงลึกหรือยืนยันตัวตนใหม่โอ้ อันนี้เป็นผลงานของรองนายกประเสริฐพรรคเพื่อไทยอันนี้ต้องเชียร์นะครับ ทำดีมากพี่ประเสริฐ นะครับกำลังจะตรวจสอบบัญชีม้านะต้องสงสัยสิบแปดล้านบัญชีโมบายแบงกิ้ง นะครับ <coughs> น่ากลัวนะ โจรออนไลน์แม่งเยอะมากโดยจะเริ่มดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามสิบกันยาเบื้องต้นพบสิบแปดล้านบัญชีเข้าข่ายต้องสงสัยบัญชีม้าโอ้ยเอาเลยนะพี่ประเสริฐผลงานเพื่อไทยแม่งไม่ค่อยมีแล้วผลงานชัดเจนของรัฐบาลเพื่อไทยคือเอาพ่อกลับบ้าน นะเอาพ่อทักษิณกลับบ้านอันนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง นะเอาพ่อกลับบ้านแบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกนะครับก็ฝากด้วยนะครับแก้ปัญหาพวกเนี่ย นะไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยไอ้พวกบัญชีม้าเนี่ยนะพี่ประเสริฐจัดหนักเลยนะถ้าพี่ทำได้ผมเชียร์เพื่อไทยเลย นะ อะไรเพื่อไทยก็ทำดีมีผลงานนะเราต้องเชียร์แต่ถ้าแม่งทำทุเรศต้องวิจารณ์เช่น เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เสือกไปวิจารณ์ผู้ว่าแบงค์ชาติถามว่าเขาจบมาจากไหนเดี๋ยวคนก็ถามว่ามึงจบมาจากไหนบ้างแล้วมึงจะรู้สึกยังไงอันนี้เขาเรียกว่าต้องวิจารณ์เพราะอะไรหน้าที่คุณอยู่กระทรวงพาณิชย์เสือกวิจารณ์ไปถึงผู้ว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วตัวเองก็ไม่ได้เก่งกาจเลยนะดันเสือกไปถามเขาว่า จบที่ไหนมาเดี๋ยวก็ถามว่าแล้วมึงจบมาจากไหนนะครับนะครับเราอย่าไปเผือกอะไรที่มันเกินหน้าที่และตัวเองก็ไม่ได้เก่งอะไรแบบเขา นะบางคนก็บอกว่าไปโชว์โง่หรือเปล่าในสมัยโบราณเนี่ยคนไหนโง่แล้วขยันเนี่ย นะครับฮิตเลอร์เนี่ยเอาไปตัดหัวหมดครับนะครับพี่เดก็เล่าให้ฟังนะ อืม นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับรัฐบาล หนูอิง นะตอนนี้เครียดครับหนี้เสียโอ้โหบานเลยครับ หนี้เสียท่วมประเทศ สินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบัตรเครดิตโอ้โหหนักครับ นะสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพิ่มหนี้เสียเพิ่ม สี่จุดห้า รถยนต์ สามจุดสาม บัตรเครดิต สองจุดศูนย์ โอ้โห หนักครับหนี้เสียรวมแล้ว ล้านล้านครับ ตอนนี้รัฐบาลแพทองธารกำลังจะปวดหัวและแก้ปัญหาไม่ได้ หนักเลยครับเป็นโจทย์ยากแล้วก็ดูแล้วคนที่เป็นหนี้เสียก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านนะครับบ้านนอกนะครับคือพวกที่เลือกเพื่อไทยมาเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยหนักเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยจะแก้ปัญหาอย่างไรครับนะนอกจากอ่านสคริปต์แถลงข่าวถ่ายรูปจัดอีเวนต์ก็ลองไปดูนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับนี่แหละครับสัญญาณนี่นะครับหนักนะ แก้ยา เอ็น พี แอล นะครับผงะครับแต่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหัวล้านสองครั้งไม่ใช่หมื่นล้านนะครับไม่ใช่แสนล้านนะครับล้านล้านครับหนักครับนี่คือสิ่งหนักครับเพราะนั้นครับพี่น้องครับนี่พี่เดก็นำมาเล่าสู่กันฟังอ่ะรายการพี่เดแม่งไม่ต้องห่วงอ่ะสาระนี่แม่งเต็มตีนอ่ะ นะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ อ่านะนะครับมีอะไรบ้างครับ เอาข่าวชาวบ้านสักข่าวหนึ่งวันนี้นะฮะร้องกองปราบเซ็นค้ำประกันรีไฟแนนซ์รถให้รองสารวัตรแต่กลับไม่ส่งค่างวดเอ้าทำไมหักหลังเพื่อนกันแบบนี้ล่ะครับ ให้เขาไปค้ำประกันเสร็จนะครับเสือกเบี้ยวซะ คนสมัยนี้นะครับไว้ใจยาก นะครับเมียยังไว้ใจยากผัวก็ไว้ใจยากเพื่อนก็ไว้ใจยากดังนั้นไว้ใจตัวเองดีที่สุดครับอย่างพี่เดเนี่ยพี่เดก็ไว้ใจตัวเองตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าไปช่วยเหลือใคร นะครับลูกหมีก็เหมือนกันเนี่ยให้เงินเพื่อนไปยืมครับสุดท้ายเพื่อนก็เบี้ยว นะครับบอกจะไปลงทุนนั่นลงทุนนี่สุดท้ายเพื่อนเบี้ยวเบี้ยวไม่พอครับแจ้งความกลับลูกหมีอีก นะลิลลี่ก็เหมือนกัน นะมีพรรคพวกยืมเงินไปสุดท้ายก็ไม่จ่ายพอทวงไปทวงมาก็ถูกแจ้งความนะครับอันนี้ก็เพราะฉะนั้นคนสมัยนี้หน้าตาดีอาจจะไม่ใช่นิสัยดีก็ได้เชื่อพี่เดนะเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครนะอันนี้เป็นข่าวมาจากกองปราบนะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะอืมนะครับเอ่อ นะครับอืม น่าสนใจนะครับอืม อืม นะครับ เอาดูนะครับเรื่องน้ำท่วมครับสรุปแล้วน้ำท่วมหกจังหวัด ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ นะครับปรากฏว่าไงครับ ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครัวเรือนรัฐบาลหาทางช่วยเหลือนะครับจะมีตังช่วยหรือเปล่าไม่รู้เลยเอามามากคนละห้าถุงนะครับข้าวคนละสองถุงหรือเปล่าจะทำยังไงครับโคลนเคินเต็มไปหมดรถพังบ้านพังเอาตังที่ไหนซ่อมจ้า หรือว่าประชาชนต้องช่วยประชาชนครับฝากด้วยครับนะครับนี่คือปัญหาครับ นะครับเนี่ยโอ้โหหนักเลยเชียงรายสองอำเภอลำปางเจ็ดอำเภอพิษณุโลกสามอำเภอหนองคายหกอำเภอนครพนมสามอำเภออยุธยาหกอำเภอโอ้โหหนักเลยครับเนี่ย นายกว่าไงครับช่วยเหลืออะไรครับหนักเลยครับวันนี้นะ โอ้ อืม คุยเรื่องแม่ตั๊กสักหน่อยนะครับเป็นข่าวดังวันนี้ก็คนดูโหนกระแสนะฮะรายการโหนกระแสนี่ดูพร้อมกันนี่ประมาณ ห้าแสน คนนะถือว่าโอ้โหประเด็นนี้ดราม่ามาก ใครที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยต้องรู้จักแม่ตั๊กครับนะตอนนี้ดังมากนะครับก็ก็ใครติดตามก็คงทราบนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงเอาเสียงไม่มีนะอืม เสียงไม่มีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะฮะอันไหนเสียงไม่มีบอกนะครับ นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะไอตัวนี้มันก็ใช้ยากเกิน แต่พยายามจะใช้นะฮะ อืมเดี๋ยวรอแป๊บ อืม อืมอืมพยายามจะใช้มัน นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับเสียงเป็นไงนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะอืม อืม อืม นะครับเอ่อนะครับลองดูนะครับจุกครูนะครับ นะเสียงเสียงชัดเจนไหมครับมาแล้วนะครับมาอย่างครับโอเคนะครับก็วันนี้ใครดูรายการโหนกระแสก็คงจะเห็นนะครับว่า นะแม่ตั๊กไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียวนะครับพูดน้อยมาก นะครับสามีเป็นคนพูดก็คือคุณเบียร์พูดคนเดียว นะครับก็แสดงให้เห็นว่าทนายความเขาได้เตรียมมาอย่างดีวางแผนมาอย่างดีเพราะว่า แม่แม่ตั๊กนั้นก็เป็นตัวเปิดนะปากดีปากแจ๋วพูดจาท้าทายตอนไลฟ์สด นะแล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นคนใจร้อนนะครับทนายความแล้วก็สามีก็คงจะบอกให้นั่งเฉยๆเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องและแม่ตั๊กที่ไม่พูดเลยเพราะ นะเพราะถ้าเกิดพูดเข้าไปพูดไปไง นะครับก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับ บรรดาคู่กรณี นะเช่นคุณสตังนะครับสาวสองแล้วก็ยังมีใครอ่ะ แล้วก็ยังมีพวกบรรดาลูกค้าเก่าๆ ซึ่งแต่ละคนก็นะมีความเชื่อมั่นแล้วก็เตรียมที่จะมาเล่นงาน แม่ตั๊กทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นการที่เขาไม่พูดเลยนะก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว นะเป็นการวางแผนมาดีแล้วคือไม่ต้องพูดแต่พูดแล้วหลุดเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็จะมัดตัวเองนะครับนะนะครับส่วนคุณสามีคุณเบียร์นะแกก็พูดเต็มที่ครับ แล้วแกก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับฝ่ายลูกค้าก็หลายคนนะครับแย่งกันพูด นะแทรกไปแทรกมานะครับสรุปง่ายๆก็คือว่าในรายการโหนกระแสก็คือว่า ทองเป็นทองจริงไม่ใช่ทองปลอม นะครับนะ ทองจริงนะครับไม่ใช่ เสียงขาดขาดหายหายเลยครับ นะเดี๋ยวดูนะ เสียงไม่ดีล่ะเอาออกนะฮะนะครับเอาไม่เป็นไรครับ อ่ะเอาออกแล้วอ่ะเสียงน่าจะดีขึ้นแล้ว ดียังครับเสียงแตกนะครับโอเค ดีหรือยังครับ ใช้ได้ยังครับเสียงครับ อ่านะเน็ตสะดุดแล้วโอ้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ <coughs> นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณตั๊กไม่พูดถูกต้องแล้วครับนะครับไม่ต้องมัดตัวเองนะครับทนายคงวางแผนมาดีแล้ว ส่วนสามีเขาก็คุมอารมณ์ได้ก็สามารถตอบได้ดี นะครับแล้วก็ประเด็นที่สรุปก็คือทองเป็น ทองจริง ไม่ใช่ทองปลอมเพราะฉะนั้นดราม่าทองปลอมสำหรับแม่ตั๊กก็จบไปแล้วไม่มีเรื่องทองปลอมเหลือแต่เพียงว่า ทำไมขายแพง นะครับหมื่นหนึ่งขายสามหมื่นอะไรประมาณนั้นเท่าที่ผมฟังนะเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมขายแพง นะครับซื้อไปแพงแล้วลูกค้าขายได้ในราคาถูก อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทางแม่ตั๊กและสามีตอบไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ต้องซื้อคืนกันก็ยอมรับขอโทษลูกค้ากันไปก็จบกันไป นะครับโดยทางสามีของแม่ตั๊กก็ยืนยันว่า นะ นะครับไอ้ของอะไรต่างๆที่ซื้อเนี่ยมีเสียปีอะไรที่เขาเรียกอะไรปีเสียนะ นะครับไอ้ไอ้สัตว์มงคลอะไรพวกนี้นะ นอกจากซื้อทองแล้วก็เป็นซื้อความเชื่อด้วยก็คือพูดง่ายๆราคาทองคำบวกความเชื่อ นะมันทำให้แพงนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปทางลูกค้าบอกนะครับเขาซื้อทองคำไม่ได้ต้องการของถงของแถมทางนี้ก็บอกแถมให้ ก็ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาอันนี้มันยังไม่ยุติ ก็ต้องรอไปแจ้งความและขึ้นศาลกันนะฮะสรุปง่ายๆนะครับปัญหาที่อาจจะทำให้ ทางแม่ตั๊กและสามีถูกดำเนินคดีก็อาจจะเป็นเรื่องของการโฆษณาเกินจริง หรือการบอกสาระสำคัญให้กับผู้บริโภคไม่ครบถ้วนอันนี้ก็อาจจะมีการถูกดำเนินคดีนะเท่าที่ติดตามข่าวสารนะ นะซึ่งทางสามีคุณเบียร์ก็ยอมรับหากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฉลากสินค้า ไม่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักทองราคาทองอะไรต่างนะครับ อันนี้ก็อาจจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องความผิดกับกฎหมายสคบโฆษณาเกินจริงนะโฆษณาไม่ครบถ้วน นะครับจนทำให้ผู้บริโภคเกิดความสับสน นะแต่ซื้อแพงขายถูกอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นประเด็น ที่จะต้องไปไปแจ้งคงแจ้งความก็น่าจะเป็นผู้เสียหายก็ต้องเป็นสคบ แล้วก็พี่น้องประชาชนเห็นวันนี้ก็หลังจากจบรายการไปแจ้งความสน.ทองหล่อก็ติดตามกันไปนะมีผู้เสียหายประมาณ หกเจ็ด คนไปแจ้งความเท่าที่ผู้สื่อข่าวรายงานผมในวันนี้นะครับนะ